พี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่งชัดๆ บริเวณภูบักเขียกับปราสาทตาควาย ซุมเจ้าคิดว่ามันเป็นน่าสิเป็นของไผ เห็นชัดเจนเลยเด้ ภูบักเขียกับปราสาทตาควาย และหลายๆ ที่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ คือลักษณะว่าประเทศไทยนี่อยู่บนภูเขา มันเป็นสันผาใช่ไหม ประเทศไทยนี่อยู่ข้างบน ประเทศเขมรนี่อยู่ข้างล่างเนี่ย ภูบักเขียก็ดี ปราสาทตาควายก็ดี สองหม่องนี่ชัดเจนพี่น้องเอ๋ย การที่เขมรสิขึ้นมานี่มันต้องปีนเขาขึ้นมาอย่างตายเลยเด้ ปราสาทตาควายที่มันยึดได้นะพี่น้องเอ๋ย โอ้ย มันปีนไต่บันไดขึ้นมาว่าซั่น สูงต่อสูง ขนสิ่งขนของขึ้นมานะ ขนน้ำขึ้นมานะ ขึ้นมายากปานนั้น มันก็อยากได้ ข้อยละมืดงอปอแตกให้พี่น้องเอ๋ย ความจริงน่ะปันกันอยู่สันหน้าผานี่แล้วก็แล้วดี ข้างล่างเป็นเขมร ข้างเทิงเป็นไทย หม่องนี่นะชัดเจนมาก มันสิมาปีนเอาอีหยัง ข้อยละเป็นงงสงสัยอยู่ ภูบักเขียก็คือกันเด้ ภูบักเขียนี่ก่อนหน้านี้นะ เพิ่นลำเลียง เพิ่นขี่สลิงขึ้นมาเด้ ขนของขนลำเลียงสิ่งของอะไร ทำไมขี่สลิงขึ้นมา เพราะประเทศไทย ภูมะเขือเป็นของประเทศไทย มันอยู่ข้างบนไง คุณคิดยังไงว่าเป็นของคุณ ผมละงงไก่ตาแตกเลยพี่น้องเอ๋ย ปีนขี่สลิงขึ้นมา โอ้ย ตอนนี้เฮายึดได้ เผาสลิงถิ่ม ตัดถิ่ม แล้วก็คืออันแนวขี่สลิงนั่นลงไปให้มันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย อย่าสู่ขึ้นมาอีก โอ้ย ผีบ่เผา ผีบ่เผาเงาบ่เหยียบเด้อซุมเขมรนี่ อย่าไปคบค้าสมาคมกับมัน จะแม่นข่อยซังหลายให้ เนี่ย จุดที่เป็นหน้าผาเนี่ยพี่น้องมันชัดเจนมากเลยนะ น่าจะแบ่งกันง่ายๆ เนี่ย ข้างล่างคุณก็เอาไป ข้างบนไทยก็เอาไป คุณจะปีนขึ้นมาทำไม พอปีนขึ้นมาแล้ว ปีนขึ้นมาข้างบนใช่ไหม ปีนขึ้นมาข้างบน คุณไม่ใช่เอาเฉพาะฮิมหน้าผานะ คุณยังดื่มเข้ามาอีก อยากได้หลายเข้าไปอีก พี่น้องเอ๋ย แม้กระทั่งมีเส้นแบ่ง คุณก็ดื่มเส้นแบ่งขึ้นมา แถมบ้านนะหนองจาน หน้าหนองจาน ทางอันกว่า ทางสระแก้วมันยังดื่มเข้ามาหลาย พี่น้องเอ๋ย โอ้ย เพราะอีหยังวะติจังอยากได้แถวชายแดน คนเขมรเป็นหยังจังอยากมาสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่นี่ เพราะใดผู้ใดมาสร้างอยู่นี่มันเจริญ พี่น้อง ชายแดนไทยนี่เจริญดี ดินเขมรอยู่ในประเทศเขมรน่ะเหลือหลายเด้ พี่น้องเอ๋ย บ่ได้ว่าหนาแน่น บ่ได้ว่ายัดเยียดเบียดกันเด้ ดินเขาเหลือหลายกะด้อ เพราะว่าประชากรเขาบ่หลาย ปานนั้นมันก็ปีนขึ้นมาอยู่แถวชายแดนไทยกัมพูชา เพราะว่าแถวชายแดนไทยกัมพูชามันเจริญ อยู่ในตัวเขมรน่ะ โอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง คือกูหัวเหี้ยนนี่หยังก็บ่มี พี่น้องเอ๋ย มาอยู่ทางไทยนี่ แนวอยู่แนวกินอะไรก็มีเบิด ซื้อขายกับของไทยมีเบิด ป่วยก็เข้าโรงพยาบาลไทย เรียนก็เรียนนำโรงเรียนไทย อีหยังก็เอานำไทย มันก็พากันอยากมาอยู่ล่ะเนาะ เขมรน่ะ เพราะว่าไทยมันเจริญเด้ ทั้งเจ้าของน่ะบ่รู้จักพัฒนา ทุกข์คือหัวเหียดเนี่ย ไปดูแลบ้านช่องซุมเจ้าให้เจริญ แล้วซุมเจ้าสิบ่ได้มาต้องการของซุมข่อย โอ้ย เว้านำเขมรน่ะ ข่อยซังข่อยเบื่อหลายพี่น้องเอ๋ย เว้าพื้นปันเขตปันแดนเนี่ย เอาง่ายๆ ซะเนี่ย มันมีสันผาปันอยู่เนี่ย ข้างเทิงก็เป็นของซุมข่อย ข้างล่างก็เป็นของซุมเจ้า ข่อยเว้าม่วนที่สุดแล้วเด้ กูบ่ว่ากูว่ามึงเด้ ข่อยว่าข่อยว่าเจ้าเลยเด้ ข่อยอยากให้เข้าใจกันง่ายๆ สิปีนมาหาพ่อหาแม่มึงหยัง <laughs> ให้ด่าซะก่อน <laughs> จะเป็นอยากได้คักเนาะ ปีนขึ้นมาภูบักเขีย ปีนขึ้นมาปราสาทตาควาย นั่งเฝ้าปราสาทว่าเจ้าของภูมิใจคักหลาย ได้เป็นของเขาเจ้าของนั่นน่ะ วางกับว่าระเบิดว่าซั่นอ้อมปราสาท วางหาพ่อหาแม่มึงติ ทหารไทยเหยียบตั้งว่าหลายคนแล้ว บ่เหยียบแต่ไทยเด้ แต่เขมรก็เหยียบพอปานกัน เพราะมันวางแล้วมันลืม <laughs> ชัดเจนแล้วก็ไปตรวจแล้ว ระเบิดเป็นของซุมสู เป็นของซุมมึง กูเว้าซะหลอนๆ ซะ ศูนย์ เว้ามาละศูนย์ บ่ว่าบางที่เป็นพื้นที่ภูเขา แต่บางที่เป็นพื้นที่ราบ แต่พื้นที่ราบนี่ก็มีหลักเขตนะ ทั้งหนองจานน่ะ มีหลัก 46 47 ชัดเจน มันก็ดื่มเข้ามา หลักโฉนดอยู่ทางฝั่งมันพุ้น ตอนนี้มันดื่มเข้ามาหลายน่ะ ตอนนี้บ่แม่นเอาแมคโครไปจกแล้วติ อันซุมทูตต่างประเทศไปเห็นนั่นน่ะ มีเขียนประเทศสยามอะไรชัดเจนพุ้นตั๊ว เว้ามาละศูนย์ เว้ากับซุมขี้โกง เสียงอือคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ